คลิปนี้ลิตาจะมากวนแป้งทำขนมกุยช่ายให้ดูนะคะ ก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ เราไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ใช้ไฟกลางๆ กวนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนขึ้นรูป แป้งที่ลิตาทำจะมี2ตัวนะคะ คือแป้งมันสำปะหลัง กับแป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำอุ่น แล้วก็น้ำมันนะคะ คลิปลิตาทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ ลองเลื่อนดูในคลิปได้นะคะ คลิปที่ลิตาเคยทำไว้ลงไว้ให้แล้วนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งเขาจะได้ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆ เราจะได้แป้งที่เหนียวนุ่มอร่อย ถ้าเรารีบเราก็ไม่ได้แป้งที่มันดั่งใจอะนะ ต้องใจเย็นๆ จะได้แป้งประมาณนี้ ดูลักษณะของแป้งนะคะ มันจะสุกประมาณเนี้ย ถือว่าโอเคแล้วได้แล้ว นี่ค่ะ ได้แล้วแบบเนี้ย เราก็จะปล่อยให้เขาเย็นลงนะคะ ปิดเตาแก๊ส แล้วก็เอาใส่ภาชนะไว้ ให้เขาเย็นลง จะได้ประมาณนี้นะคะ แป้ง นะคะ จะเหนียวนุ่ม ไม่ติดมือเราด้วย